น้ำตาไหล เมื่อสองหนูน้อยต้องเก็บขยะกลางแดดร้อนเพื่อหาเงินซื้อยาให้แม่ที่กำลังป่วยหนัก แต่ในวันที่ความสิ้นหวังใกล้ถึงขีดสุด พวกเขากลับได้พบผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายที่เคยทอดทิ้งพวกเขาไปนานหลายปี เขากลับมาทำไม เพื่อช่วย หรือเพื่อทำร้ายหัวใจอีกครั้ง แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหมอกบางๆที่ปกคลุมหมู่บ้านเล็กริมคลอง เสียงน้ำไหลกระทบฝั่งดังแผ่วเบา สองหนูน้อยมีนาและมินเดินเท้าเปล่าถือถุงพลาสติกเก่าในมือ เท้าทั้งคู่เปื้อนโคลน เสื้อผ้าที่ใส่เต็มไปด้วยคราบฝุ่นและรอยขาด แต่ในดวงตากลับมีแววแน่วแน่ พวกเขาเดินไปตามทางดิน คอยเก็บขวดพลาสติกและกระป๋องที่คนทิ้งไว้ มือเล็กๆสั่นระริกเพราะความเย็นของน้ำค้าง พี่ได้อีกขวดแล้ว มินยกขวดขึ้นยิ้ม มีนาพยักหน้าเบาๆ เธอเหน็บขวดใส่ถุงก่อนหันไปมองฟ้า เมฆดำเริ่มก่อตัวเหนือหัว ลมเริ่มแรงขึ้น เสียงฟ้าร้องแผ่วเบาไกล เราต้องรีบเก็บอีกนิดแม่จะได้มียา มีนาพูดด้วยเสียงสั่น เด็กทั้งคู่เร่งมือ มือเปื้อนดินมือที่สั่นเพราะทั้งหนาวและหิว พวกเขาเดินมาถึงกองขยะใหญ่หลังตลาด กลิ่นเหม็นคละคลุ้งจนแทบหายใจไม่ออก แมลงวันบินวนรอบเศษอาหารและถุงเน่า มินเบือนหน้าน้ำตาเอ่อ แต่มีนาเดินตรงเข้าไปโดยไม่ลังเล เธอหยิบกระป๋องเหล็กขึ้นจากกองน้ำขุ่น เสียงฝนเริ่มตก หยดน้ำเย็นจัดไหลผ่านแก้ม แต่สองหนูน้อยยังไม่หยุดมือ ทันใดนั้นเสียงรถกระบะเก่าคันหนึ่งดังขึ้นจากทางหลังตลาด เสียงเครื่องยนต์สั่นสะท้าน ไฟหน้าส่องแสงเข้าตาเด็กทั้งคู่ มีนาหยีตา หัวใจเต้นแรง เธอจับมือมินแน่น ชายคนหนึ่งก้าวลงจากรถ รองเท้าหนังเปื้อนโคลน เสียงเหล็กกระทบพื้นดังกริก เขามองสองเด็กนิ่ง สายตาแข็งกร้าวแววเย็นชา ในมือเขาถือขวดเหล้าครึ่งขวด เฮ้เด็กสองคนทำอะไรของพวกแกในที่ของฉัน เสียงห้วนกระแทกหู มินสะดุ้งถอยหลัง มีนาเบือนหน้ามองชายคนนั้นอย่างระวัง แสงฟ้าแลบวาบ แสงนั้นสะท้อนใบหน้าชายผู้นั้นชัดเจน มีนานิ่งงัน ริมฝีปากเธอสั่น ตาเบิกกว้าง หัวใจเต้นรัวจนแทบหลุดออกมา พ่อ เสียงแผ่วเบาหลุดจากปากเธอ มินหันมามองพี่ด้วยความงง ชายคนนั้นชะงักเล็กน้อย เขาหัวเราะแห้งๆ แต่แววตาไม่มีรอยยินดี พ่อเหรอฉันไม่มีลูกหรอก คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าใส่กลางอก มีนาก้าวถอยหลัง น้ำตาไหลอาบแก้ม ฝนเทลงมาแรงขึ้น เสียงน้ำกระแทกหลังคาสังกะสีดังก้อง เด็กทั้งคู่ยืนตัวสั่นกลางสายฝน ชายคนนั้นเดินเข้าใกล้ กลิ่นเหล้าผสมกลิ่นฝนตีขึ้นจมูก มีนาหายใจถี่มือกำถุงขยะแน่น เขาเอื้อมมือมาจับแขนเธอ แรงบีบทำให้เธอร้องออกมาเบาๆ มินรีบวิ่งเข้ามาผลักชายคนนั้นออก อย่าทำพี่ฉัน เสียงเล็กๆสั่นเครือ ชายคนนั้นมองด้วยสายตาเกรี้ยวกราด เขาตะโกนเสียงดังจนเสียงฟ้าร้องกลบไม่มิด พวกแกมันตัวซวยเหมือนแม่แกนั่นแหละ สายฟ้าแลบอีกครั้ง ภาพใบหน้าเขาในแสงวาบนั้นเต็มไปด้วยรอยแผลและแววชิงชัง มีนาก้มหน้าร้องไห้มือสั่นจนถุงขยะหล่น เสียงเหรียญในถุงกระทบพื้นกระจาย เสียงนั้นก้องในความมืดราวเสียงหัวใจแตกสลาย โปรดบอกหากต้องการให้ฉันเขียนต่อจากตรงนี้ เพื่อดำเนินเรื่องจนถึงจุดหักมุม หรือจุดสั่นสะเทือนสุดท้ายในตอนต่อไป มินรีบก้มลงเก็บเหรียญทีละบาท มือสั่นจนเหรียญร่วงหล่นซ้ำ ฝนยังเทกระหน่ำจนผมเธอเปียกแนบหน้า มีนามองภาพนั้นด้วยหัวใจที่ปวดร้าว เธอก้มลงช่วยน้องเก็บเงิน แต่สายตายังจับจ้องชายตรงหน้าไม่วาง อย่าแตะของพวกเรา เสียงเธอเบาแต่แน่นด้วยความกล้า มือเล็กกำเหรียญในฝ่ามือแน่นราวจะใช้ปกป้องสิ่งสุดท้ายที่เหลือ ชายคนนั้นหัวเราะหยัน ของพวกแก ของในที่ขยะนี่มันของฉันทั้งหมด เขาเตะถุงขยะจนขวดกระเด็นกระแทกพื้นเสียงดัง มีนากัดฟัน เสียงโลหะกระทบกันเหมือนปลุกไฟในใจเธอให้ลุกวาบ พวกเราแค่หาเงินซื้อยาให้แม่ คำพูดนั้นทำให้เขาชะงักชั่วขณะ สายตาแข็งกร้าวแปรเป็นลังเล แต่เพียงครู่เดียวเขาก็หลบตาแล้วตะโกนกลับ แม่แกมันเลือกทางของมันเองอย่ามาโทษฉัน เสียงตะโกนนั้นกลืนไปกับเสียงฟ้าผ่าที่ดังสะเทือนฟ้า มินสะอื้นฮักตัวสั่นไม่หยุด มีนาก้าวเข้าข้างหน้าน้อง เธอยืดตัวขึ้นทั้งที่ร่างกายสั่นจากความหนาวและความกลัว แม่ไม่เคยพูดถึงพ่อเลย ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไม คำพูดนั้นเหมือนคมมีด แววตาชายคนนั้นไหววูบเขาหลุบตาลง มือที่ถือขวดเหล้าสั่นเล็กน้อย แต่ในวินาทีนั้นเสียงเครื่องยนต์อีกคันดังขึ้นจากอีกฟากหนึ่งของตลาด ไฟหน้าสาดผ่านฝนจนแสบตา มีนาหันไปมองเห็นชายชราขับรถมอเตอร์ไซค์พร้อมหลังคากันฝน ลุงพร มินร้องเสียงหลง ชายชรารีบจอดรถแล้ววิ่งเข้ามาพร้อมร่มเก่าๆ เขาเห็นภาพตรงหน้าแล้วชะงักงัน เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมีนามินทำไมเปียกทั้งตัวแบบนี้ ก่อนใครจะตอบชายผู้เป็นพ่อพูดขึ้นด้วยเสียงห้วน เรื่องของครอบครัวฉันลุงไม่ต้องยุ่ง ลุงพรจ้องเขาแน่นิ่ง ครอบครัวเหรอ ตอนที่เมียกับลูกหิวจนเกือบตายนายอยู่ที่ไหน เสียงนั้นสงบนิ่งแต่หนักแน่น ชายคนนั้นกำหมัดแน่น แววตาเริ่มสั่นไหวเหมือนคนที่พยายามหนีเงาของตัวเอง เขาหันหน้าหนีไปทางกองขยะที่ฝนซัดจนกระจาย มีนามองเห็นเสี้ยวความลังเลนั้น หัวใจของเธอเต้นแรงสับสนเจ็บและโกรธปนกัน เธออยากจะกรีดร้องอยากจะถามว่าทำไมถึงทิ้งพวกเธอกับแม่ไปในวันที่แม่ยังอุ้มท้อง แต่เสียงฝนกลับกลบทุกอย่าง เธอได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเอง เสียงเต้นนั้นดังก้องในอกเหมือนจะทะลุออกมา ลุงพรเอื้อมมือมาดึงเด็กทั้งสองเข้ามาใต้อ้อมแขน ไปเถอะลูกเดี๋ยวไม่สบายแม่พวกหนูต้องรออยู่บ้านแน่ ชายคนนั้นมองภาพนั้นด้วยสายตาหนักอึ้ง ริมฝีปากขยับเล็กน้อย เหมือนอยากพูดอะไรบางอย่างแต่พูดไม่ออก เขาก้มมองถุงขยะที่กระจัดกระจาย เห็นเหรียญตกอยู่ในน้ำ ภาพนั้นสะท้อนใบหน้าของเขาในน้ำขุ่นข้น หน้าของคนที่เขาแทบจำไม่ได้ว่ากลายเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เดียว เสียงเขาแผ่วเบา มีนาไม่หันกลับ มือเธอกำแขนมินไว้แน่น ทั้งคู่เดินฝ่าฝนไปพร้อมลุงพร ชายคนนั้นยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ฝนตกกระหน่ำจนเสื้อเปียกแนบตัว เสียงสายฟ้ายังดังต่อเนื่อง ในมือเขายังถือขวดเหล้า เขามองมันแล้วโยนลงพื้นจนแตกกระจาย กลิ่นเหล้าผสมกับกลิ่นโคลนลอยอบอวลในอากาศหนักหน่วง เขาทรุดลงนั่งกลางกองขยะ มือข้างหนึ่งจับหัว อีกข้างคว้าเหรียญบาทที่เหลืออยู่ในน้ำขึ้นมา เหรียญนั้นเย็นเฉียบ แต่กลับร้อนเผาในใจเขา ภาพในหัวเริ่มย้อนกลับ เสียงร้องไห้ของภรรยาในคืนที่เขาจากไป เสียงเด็กทานกล้องเบาๆในอ้อมแขนเธอ และคำพูดที่เขาเคยพูดด้วยความโกรธว่า ฉันไม่ต้องการครอบครัวนี้อีกต่อไป เสียงนั้นดังชัดเจนในหัวราวกับเพิ่งพูดเมื่อครู่ เขาเอามือปิดหูแต่ไม่อาจหยุดเสียงในใจได้ ฝนยังตกไม่หยุด เขามองไปทางที่เด็กทั้งสองเดินหายไปในความมืด ในอกเริ่มแน่นเหมือนมีบางสิ่งกำลังแตกออก แต่ก่อนที่เขาจะได้ขยับ เสียงแตรรถดังขึ้นจากอีกฟากถนน และไฟหน้ารถคันนั้นสาดวาบเข้ามาอย่างรวดเร็ว ต้องการให้ฉันเขียนต่อจากตรงนี้ไปถึงจุดหักมุมสุดท้าย เผยสิ่งที่เกิดขึ้นหลังแสงไฟนั้นพร้อมจุดสั่นสะเทือนของเรื่องหรือไม่ เสียงแตรรถยังคงดังยาว แสงไฟหน้าสาดเข้าตาแรงจนเขายกมือขึ้นบัง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เขาไม่ทันได้ก้าวหนี เสียงเบรกดังเอียด ฝนยังคงซัดกระหน่ำลงมา กลิ่นยางไหม้ลอยปะปนกับกลิ่นควันและโคลน ร่างชายคนนั้นล้มลงกับพื้น เลือดซึมออกจากขมับไหลลงกับน้ำฝน แต่ดวงตาเขายังเปิดอยู่ มองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่มืดทึบ เสียงฝนตกกระทบแผ่นสังกะสีดังสะท้อนรอบตัว ภาพทุกอย่างเริ่มเบลอ แสงไฟค่อยๆหรี่ลงในสายตา เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยินคือเสียงเด็กสองคนร้องเรียกจากไกลๆ พ่อ เสียงนั้นดังลอดสายฝนมาราวกับจากอีกโลกหนึ่ง หัวใจของเขากระตุกแรง ริมฝีปากพยายามขยับ แต่ไม่มีเสียงออกมา มินวิ่งฝ่าฝนกลับมาพร้อมลุงพร รองเท้าเปียกน้ำเสียงฝีเท้าดังแฉะไปทั่ว มีนาวิ่งตามมาด้วยหน้าเต็มไปด้วยน้ำตา เธอทรุดลงข้างร่างชายคนนั้น มือเล็กสั่นสะท้านแตะที่แขนเขา พ่อได้ยินไหม พ่ออย่าหลับนะ เสียงเธอสั่นเครือ เลือดที่ผสมกับฝนค่อยๆไหลเข้ามือ กลิ่นเหล็กจางๆจากเลือดผสมกับกลิ่นฝนชัดเจน ชายคนนั้นกระพริบตาช้าๆ เสียงหายใจแผ่วลง แต่ในแววตานั้นกลับมีประกายอ่อนโยนที่ไม่เคยมีมาก่อน มีนา มิน เสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน พ่อขอโทษ มีนาสะอื้นแรง น้ำตาไหลไม่หยุด เธอส่ายหน้า ไม่ พ่ออย่าพูดแบบนั้นแม่ยังรออยู่ที่บ้านนะ เราจะพาพ่อไปหาหมอ ลุงพรวิ่งไปเรียกรถคนในตลาด ทุกอย่างวุ่นวายเสียงฝนเสียงร้องเสียงเครื่องยนต์ แต่สำหรับชายคนนั้นโลกกลับค่อยๆเงียบลง เสียงทุกอย่างค่อยๆหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นช้า และภาพใบหน้าของลูกสองคนที่ก้มลงร้องไห้ เขายกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วสัมผัสแก้มของมีนา ความอบอุ่นจากผิวเด็กทำให้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ดูแลแม่นะลูก คำพูดสุดท้ายหลุดออกพร้อมลมหายใจสุดท้าย มือที่ยกค้างค่อยๆตกลงข้างตัว ฝนยังไม่หยุดตก เม็ดฝนกระทบใบหน้าเขาราวกับน้ำตาที่ฟ้าส่งลงมาแทนลูก มีนากรีดร้องชื่อพ่อเสียงดังลั่นตลาด เสียงนั้นแทรกเข้าความมืดของค่ำวันนั้นอย่างแผ่วเศร้า เวลาผ่านไปช้าเหมือนหยุดนิ่ง ลุงพรกลับมาพร้อมผ้าห่ม เขาคลุมร่างชายคนนั้นไว้ด้วยความเงียบ ไม่มีใครพูดอะไรอีก มินซบไหล่พี่ เสียงสะอื้นเบาๆดังอยู่ใต้เสียงฝน มีนามองขวดเหล้าที่แตกอยู่บนพื้น เศษแก้วสะท้อนแสงฟ้าแลบ เธอเอื้อมมือไปหยิบเหรียญบาทที่พ่อถือไว้ในมือ เหรียญนั้นเย็นเฉียบ แต่เหมือนมีไออุ่นบางอย่างแทรกอยู่ในนั้น เธอกำมันแน่นไว้ในมือ เราจะเอาเหรียญนี้ไปซื้อยาให้แม่ เธอพูดเสียงแผ่ว เพราะมันคือสิ่งสุดท้ายที่พ่อให้เรา มินเงยหน้ามองพี่ดวงตาแดงช้ำ เธอพยักหน้าเบาๆ ลุงพรยืนอยู่ข้างหลังมองเด็กทั้งสองด้วยความสงสาร ไปเถอะลูกเดี๋ยวแม่จะเป็นห่วง ทั้งสองลุกขึ้นช้าๆ มีนาหันกลับมามองอีกครั้ง ร่างของพ่อยังนอนนิ่งใต้ฝน แต่ใบหน้าของเขาในแสงฟ้าแลบกลับดูสงบ เหมือนคนที่ได้ปลดปล่อยจากความผิดที่ตามหลอกหลอนมานาน ฝนเริ่มซา สายลมอ่อนพัดผ่านตลาดที่เงียบสงัด กลิ่นโคลนกลิ่นฝนและกลิ่นเลือดค่อยๆจางหาย มีนาเดินจูงมือน้องกลับบ้าน เท้าเล็กๆเดินผ่านทางดินที่เปียกชื้น เสียงฝนตกเบาๆคล้ายเสียงสะอื้นของฟ้า บนท้องฟ้าเหนือหมู่บ้าน แสงแรกของรุ่งอรุณเริ่มส่องผ่านเมฆดำ หยดน้ำที่เกาะตามใบหญ้าเป็นประกาย ในมือของมีนา เหรียญบาทเก่าที่เปื้อนเลือดยังคงอยู่ และเธอกำมันไว้แน่น ราวกับสัญญาที่จะไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวดสูญเปล่าอีกต่อไป เสียงนกร้องเบาๆเริ่มแทรกขึ้นจากพุ่มไม้ แสงอาทิตย์ยามเช้าค่อยๆทะลุผ่านก้อนเมฆสีเทา โลกที่เปียกชื้นจากฝนเมื่อคืนดูนิ่งสงัด กลิ่นดินหลังฝนยังอบอวลอยู่ในอากาศ มีนาและมินเดินเท้าเปล่ากลับมาถึงบ้านไม้หลังเล็กริมคลอง ผนังไม้ผุพัง และหลังคามุงสังกะสีที่ยังมีหยดน้ำหยาดลง ประตูบ้านเปิดแง้มไว้เล็กน้อย เสียงไอเบาๆดังมาจากในห้อง แม่ เสียงมีนาเบาแต่สั่นเต็มไปด้วยความกลัว เธอผลักประตูเข้าไปเห็นแม่กำลังนอนอยู่บนเสื่อเก่าข้างเตาไฟ ผมแม่หงอกขาวบางส่วนดวงตาลึกโหล แต่เมื่อเห็นลูกสองคนเดินเข้ามาแม่ก็ฝืนยิ้ม กลับมาแล้วเหรอลูก เสียงแม่แผ่วเหมือนแรงกำลังจะหมด มีนาวิ่งเข้าไปกุมมือแม่น้ำตาไหลอาบแก้ม แม่หนูเอาเงินมาได้แล้ว หนูจะไปซื้อยาให้แม่ เธอคลายมือออกเผยเหรียญบาทที่กำแน่นทั้งคืน มันยังเย็นอยู่และมีรอยเลือดแห้งติดอยู่ตรงขอบ แม่มองเหรียญนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง สายตาแม่สะดุดกับรอยเลือด มีนาเลือดใคร มินที่ยืนนิ่งอยู่ด้านหลังเริ่มร้องไห้ เสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ มีนาก้มหน้าแน่นิ่งพูดเสียงแผ่ว พ่อเขา แม่ชะงัก มือที่สั่นพยายามยันตัวลุกขึ้น ลูกเจอเขาเหรอ มีนาเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา พ่อกลับมา แต่เขาไม่ทันได้พูดอะไรอีก เสียงของเธอสั่นระริก แม่หลับตาน้ำตาไหลเงียบๆ เธอกุมมือทั้งสองลูกไว้แน่นราวกลัวว่าพวกเขาจะหายไปอีก เขายังจำพวกเราได้ไหม คำถามนั้นออกมาช้าและเบา มีนากัดริมฝีปากพยักหน้า เขาพูดขอโทษก่อนจะหลับไป แม่สะอื้นไห้ ร่างบอบบางสั่นเทาน้ำตาไหลอาบแก้ม เขาขอโทษงั้นเหรอ เธอกลั้นเสียงสะอื้นแต่ยิ่งกลั้นก็ยิ่งปวดร้าว มีนาก้มลงซบตักแม่ แม่หนูไม่อยากให้แม่ร้องไห้ แม่ลูบผมลูกเบาๆทั้งที่มือยังสั่น ไม่เป็นไรแล้วลูก พ่อของพวกเจ้า เขาคงได้พักแล้ว เสียงแม่เบาแต่มั่นคง เธอมองเหรียญในมือของลูกแล้วค่อยๆยกขึ้นแนบอก เหรียญนี้คือคำอภัยจากพ่อเจ้า มินนั่งข้างๆพี่ เธอพยายามกลั้นน้ำตาแต่มันไหลออกมาอีก แม่ถ้าเรามีเงินเยอะ เราจะพาแม่ไปรักษาที่เมืองใหญ่นะ แม่ยิ้มจางๆ แม่ไม่อยากได้อะไรแล้วลูก แค่ได้เห็นลูกยังอยู่ แม่ก็พอแล้ว เงียบไปครู่หนึ่ง ลมเย็นจากคลองพัดเข้ามาทางหน้าต่าง กลิ่นดอกจำปีลอยเข้ามาพร้อมเสียงระฆังจากวัดไกลๆ มีนามองออกไปนอกบ้าน แสงอาทิตย์เริ่มส่องผ่านกลีบดอกไม้ เธอคิดถึงแสงไฟเมื่อคืนแสงที่กลืนพ่อไปในฝน ในอกยังคงเจ็บ แต่ลึกลงไปมีบางอย่างอบอุ่น เหมือนคำขอโทษนั้นไม่ได้ตายไปกับร่างของพ่อ แต่มันยังคงอยู่ในเหรียญบาทที่เธอกำไว้ในมือ วันต่อมา เด็กทั้งสองพาแม่ไปหาหมอที่คลินิกเล็กๆในตลาด หมอใจดีให้ยามาโดยไม่คิดเงิน และยังมอบข้าวกล่องเล็กๆให้พวกเขากลับบ้าน มีนาโค้งขอบคุณน้ำตาคลอ เธอกลับมาบ้านเปิดหน้าต่างให้แสงแดดเข้ามา แม่กินยาแล้วเอนตัวลงนอน มินนั่งข้างๆร้องเพลงกล่อมเสียงเบา ระหว่างนั้นมีนามองเหรียญบาทในมือ เธอวางมันไว้ข้างหมอนของแม่ แล้วพูดเบาๆ พ่อแม่ไม่ต้องร้องไห้อีกแล้วนะหนูจะดูแลแม่เอง ลมพัดผ่านหน้าต่างอีกครั้ง ผ้าม่านสีซีดปลิวไหว เสียงลมแทรกเข้ามาเหมือนเสียงกระซิบบางอย่าง อบอุ่นนุ่มนวล ราวกับใครบางคนกำลังพูดตอบกลับจากที่ไกลแสนไกล พ่ออยู่ตรงนี้เสมอ มีนายิ้มทั้งน้ำตา เธอหลับตาปล่อยให้เสียงลมกล่อมใจ และในแสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านไม้ระแนง เงาใบไม้พาดบนพื้นเป็นรูปหัวใจ เหมือนธรรมชาติร่วมรับรู้ถึงคำอภัยที่เกิดขึ้นในบ้านเล็กๆหลังนั้น หลายวันผ่านไป ฟ้าสว่างขึ้นทุกเช้า แม่เริ่มยิ้มมากขึ้น มินหัวเราะเสียงดังขึ้น และมีนาไม่ร้องไห้อีกเลย เธอไปเก็บขยะเหมือนเดิม แต่ในมือไม่ได้มีเพียงถุงพลาสติก เธอถือเหรียญบาทผูกเชือกไว้กับข้อมือ ให้มันเตือนว่าทุกสิ่งที่เคยเจ็บปวด อาจกลายเป็นแสงสว่างให้เราเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง หลายเดือนผ่านไป ฤดูฝนค่อยๆผ่านพ้นไปพร้อมกลิ่นดินชื้น ลมเย็นของต้นหนาวเริ่มพัดเข้ามาแทนที่ ท้องฟ้าสีอ่อนส่องแสงอุ่นลงบนคลองหน้าบ้าน บ้านไม้เล็กๆของมีนาและมินยังคงเหมือนเดิม แต่บรรยากาศภายในกลับต่างออกไป ผนังที่เคยหม่นเศร้าตอนนี้มีเสียงหัวเราะเบาๆลอยอยู่แทบทุกวัน แม่เริ่มแข็งแรงขึ้น ใบหน้าซีดเซียวค่อยๆกลับมามีสีเลือดฝาด ทุกเช้ามีนาออกไปเก็บขยะกับมินเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อยา พวกเธอเริ่มเก็บเงินไว้ในขวดโหลเล็กๆที่หัวเตียง มินติดป้ายไว้ว่าเงินเรียนหนังสือด้วยลายมือกลมๆ มีนามองมันทุกคืนก่อนนอน หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความหวัง แม้ชีวิตยังยากจน แต่เธอเริ่มเชื่อว่าวันหนึ่งพวกเธอจะได้หลุดพ้นจากวงจรเดิม เช้าวันหนึ่งขณะสองพี่น้องกำลังเก็บขยะอยู่ริมคลอง มีนาสังเกตเห็นกล่องไม้เก่าๆลอยอยู่กับน้ำ เธอใช้ไม้เขี่ยขึ้นมาอย่างระมัดระวัง กล่องนั้นเปียกชื้นแต่ยังปิดแน่น เธอเปิดมันออก ข้างในมีเพียงกระดาษเก่าแผ่นหนึ่งที่ถูกพับไว้ หมึกเลือนจนแทบอ่านไม่ได้ แต่เมื่อเธอคลี่ออกกลับเห็นลายมือคุ้นตา ตัวหนังสือบรรจงแม้สั่นและซีดจาง ถึงมีนาและมิน หัวใจของเธอเต้นแรง มือเริ่มสั่นจนกระดาษแทบหล่น มินยื่นหน้าเข้ามาดูดวงตาเบิกกว้าง มีนาเริ่มอ่านออกเสียง ถ้าวันหนึ่งพ่อไม่ได้อยู่ อยากให้ลูกสองคนรู้ไว้ว่าพ่อไม่เคยลืมพวกเจ้าเลย พ่อเคยอ่อนแอเคยหนีเคยโกรธแต่ไม่เคยเลิกรัก พ่อฝากเหรียญบาทไว้ในมือเจ้าเพื่อให้รู้ว่าทุกครั้งที่จับมันไว้ พ่อยังอยู่ในใจของเจ้าเสมอ เสียงลมพัดผ่านคลอง กระดาษในมือสั่นไหว น้ำตาของมีนาไหลลงโดยไม่รู้ตัว มินซบไหล่พี่ พี่พ่อเขาเขียนไว้ตั้งแต่ก่อนตายเหรอ มีนาไม่ตอบ เธอเพียงมองฟ้าแล้วพึมพำเบาๆ พ่ออาจจะเขียนก่อนวันนั้น หรือบางทีเขาอาจอยากให้เราพบมันเมื่อถึงเวลา เธอพับจดหมายเก็บไว้ในอกเสื้อ แล้วหันไปมองคลองที่น้ำใสขึ้นกว่าเดิม ฝั่งตรงข้ามมีแสงสะท้อนจากพระอาทิตย์ เหมือนรอยยิ้มบางอย่างส่งมาจากที่ไกลแสนไกล หลังจากวันนั้น มีนาเริ่มเขียนบันทึกทุกคืน เธอจดความฝันความคิดและคำสัญญา ว่าเธอจะโตขึ้นเป็นคนดี จะดูแลแม่จะส่งมินเรียน และจะไม่ปล่อยให้ใครต้องร้องไห้เพราะความจนอีก บางคืนเธอนั่งมองเหรียญบาทที่พ่อเคยให้ เงาของมันสะท้อนแสงตะเกียงเล็กๆที่หัวเตียง เธอยิ้มทั้งน้ำตาแล้วพูดกับมันเหมือนพูดกับพ่อ พ่อหนูไม่โกรธแล้วนะ หลายปีผ่านไป หมู่บ้านเล็กริมคลองเริ่มเปลี่ยน ถนนลูกรังถูกแทนด้วยทางปูน เด็กๆวิ่งเล่นส่งเสียงหัวเราะ ร้านค้าใหม่ๆเริ่มเปิดเพิ่มขึ้น บ้านไม้ของมีนากลายเป็นบ้านปูนหลังเล็ก มีต้นมะลิปลูกไว้ข้างรั้ว กลิ่นหอมของมันอบอวลไปทั่วในตอนเช้า มีนาในวัยสาวยืนอยู่หน้าบ้านในชุดพยาบาล เธอกำลังจัดยาให้แม่ ใบหน้าแม่ยิ้มอ่อนๆดวงตาเต็มไปด้วยความภูมิใจ ลูกทำได้แล้วจริงๆ แม่ดีใจเหลือเกิน มีนาก้มลงกราบเท้าแม่ หนูทำได้เพราะพ่อกับแม่ค่ะ เธอหันไปมองมินที่กำลังเตรียมสมุดหนังสือ มินในตอนนี้กลายเป็นเด็กนักเรียนมัธยม รอยยิ้มของเธอสดใสเหมือนแสงเช้าในวันใหม่ ก่อนออกไปทำงานมีนาเปิดลิ้นชักโต๊ะเล็กๆ ข้างในมีเหรียญบาทเก่าและจดหมายที่ยังเก็บไว้อย่างดี เธอหยิบมันขึ้นมาลูบเบาๆ แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องกระทบเหรียญจนแวววาว พ่อเธอกระซิบเบาๆ วันนี้หนูได้ช่วยคนเจ็บเหมือนที่เคยอยากช่วยแม่แล้วนะ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างอีกครั้ง ผ้าม่านขยับเบาๆ กลิ่นมะลิอบอวลในอากาศ เธอยิ้มอุ่นๆแล้วก้าวออกจากบ้านด้วยหัวใจที่มั่นคง ในตอนเย็น เมื่อเธอกลับจากโรงพยาบาล ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นส้มอ่อน มินวิ่งออกมารับพี่พร้อมสมุดในมือ พี่มีนาวันนี้หนูเขียนเรียงความชื่อเหรียญของพ่อได้รางวัลด้วยนะ เธอยื่นกระดาษให้พี่ดู ตัวหนังสือเขียนอย่างตั้งใจ เหรียญบาทเก่าที่พ่อทิ้งไว้ทำให้หนูรู้ว่า ความรักไม่เคยตายแม้คนที่ให้มันจะจากไปแล้ว มีนาอ่านช้าๆ น้ำตาไหลเงียบๆอีกครั้ง เธอหันไปมองท้องฟ้าที่เริ่มมีดาวดวงแรก เธอพึมพำเบาๆ พ่อหนูรู้ว่าพ่อเห็นอยู่ใช่ไหม เสียงลมพัดอ่อนๆผ่านแนวไม้ไผ่ ใบไผ่เสียดสีกันเป็นจังหวะ เหมือนเสียงตอบรับแผ่วเบาในความเงียบของค่ำวันนั้น มีนาหันมามองน้อง แล้วโอบกอดไว้แน่น เหรียญบาทเก่าบนโต๊ะสะท้อนแสงดาว ราวกับมันยังเต้นระยิบระยับด้วยลมหายใจของใครบางคนที่ไม่เคยจากไปเลย คืนนั้นท้องฟ้าสีหม่นถูกแต่งแต้มด้วยดาวนับพัน ลมหนาวพัดเบาๆจากฝั่งคลอง เสียงกบร้องจากท้องนาใกล้ๆดังประสานกับเสียงใบไม้ไหว บรรยากาศเงียบสงบ แต่ในใจของมีนากลับรู้สึกอุ่นอย่างประหลาด เธอนั่งอยู่หน้าบ้านมองเหรียญบาทเก่าที่วางอยู่บนโต๊ะไม้ แสงดาวสะท้อนบนโลหะหม่นนั้นราวกับมันยังมีชีวิต มินนั่งพิงไหล่พี่ถือสมุดที่เพิ่งเขียนเสร็จไว้แน่น สองพี่น้องนั่งนิ่งฟังเสียงลมและกลิ่นดินที่ลอยมา พี่มีนา มินพูดเสียงแผ่ว พี่เคยคิดถึงพ่อบ้างไหม มีนามองเหรียญบาทในมือ นิ้วหัวแม่มือค่อยๆลูบไปตามรอยขอบที่บิ่น เคยสิ ทุกวันเลย หนูก็เหมือนกัน มินยิ้มเศร้า แต่หนูไม่ได้เศร้าแล้วนะเวลาคิดถึงพ่อหนูแค่รู้สึกว่า พ่อคงอยากให้เรายิ้ม มีนาหันมามองน้อง รอยยิ้มของมินนั้นบริสุทธิ์จนหัวใจอบอุ่นขึ้นทันที ใช่ พ่อคงอยากให้เรามีความสุขไม่ใช่ร้องไห้ เงียบไปครู่หนึ่ง เสียงลมพัดผ่านต้นมะลิที่ข้างรั้ว กลิ่นหอมของมันลอยเข้ามาในอากาศ มีนาหลับตาสูดลมหายใจลึกๆ พี่จะเล่าอะไรให้น้องฟัง เธอพูดพลางยิ้ม พ่อเคยพาแม่ไปตลาดกลางคืนตอนนั้นแม่ยังสาวอยู่ แม่เล่าว่า พ่อไม่ค่อยมีเงินแต่เขาชอบซื้อดอกมะลิให้แม่ทุกครั้ง มินเงยหน้าขึ้น เหมือนต้นมะลิที่บ้านเราเลยเหรอ มีนาพยักหน้า แม่บอกว่าพ่อปลูกต้นมะลินี้ไว้เองตอนแม่ท้องหนู มินนิ่ง เธอมองต้นมะลิที่ดอกขาวบานอยู่หลายดอก แสงดาวส่องกระทบดอกไม้จนดูเหมือนเรืองแสง พ่อยังอยู่กับเราจริงๆ คำพูดนั้นเบาแต่แน่นในอากาศ มีนายิ้มจางๆ เธอเอื้อมมือแตะดอกมะลิ กลีบมันเย็นและนุ่มเหมือนสัมผัสของใครบางคน พรุ่งนี้พี่ต้องไปทำงานต่างอำเภอแม่อยากให้พาไปดูโรงพยาบาลใหม่ด้วย มีนาพูดขณะเก็บเหรียญไว้ในกระเป๋าเสื้อ เขาจะเปิดแผนกเด็กเล็กพี่อยากอาสาไปช่วยดูแล มินตาโต พี่จะได้ดูแลเด็กๆจริงๆเหรอ ใช่ เพราะพี่อยากให้เด็กที่ไม่มีใครเหมือนเราได้รับโอกาส คำพูดนั้นอบอุ่นจนมินยิ้มทั้งน้ำตา เธอโผล่เข้ากอดพี่แน่น พี่เป็นพี่ที่เก่งที่สุดในโลกเลย เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ ลมกลางคืนเริ่มอ่อนแรง แสงดาวค่อยๆละลายไปในฟ้าสีเทาก่อนรุ่ง มีนาเอนตัวพิงเสามินหลับคาไหล่พี่ และในความเงียบนั้นเสียงหัวใจสองดวงเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน รุ่งเช้า เสียงไก่ขันปลุกให้หมู่บ้านตื่น หมอกบางลอยเหนือผืนน้ำคลอง มีนาแต่งตัวในชุดพยาบาลสีขาวสะอาด เธอหันมามองแม่ที่ยืนอยู่หน้าบ้านพร้อมดอกมะลิในมือ แม่ให้ลูกติดไปด้วยนะ แม่พูดพร้อมยิ้ม ให้กลิ่นของมันคอยเตือนลูกว่าไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ความดีจะมีกลิ่นหอมเสมอ มีนารับดอกมะลิวางไว้ข้างเหรียญในกระเป๋า เธอก้มกราบแม่แล้วออกเดินทาง แสงอาทิตย์เช้าอาบผ่านต้นไม้เป็นแสงทองอบอุ่น ถนนเส้นที่เธอเดินไปคือถนนสายเดียวกับที่พ่อเคยขับรถผ่านในคืนสุดท้าย แต่วันนี้มันไม่เหมือนเดิม ไม่มีฝนไม่มีความมืด มีเพียงแสงและความตั้งใจ เมื่อถึงโรงพยาบาลใหม่ มีนาเห็นเด็กๆหลายคนวิ่งเล่นอยู่หน้าตึก บางคนไม่มีพ่อแม่บางคนป่วยแต่ยังยิ้ม เธอก้มลงช่วยเด็กคนหนึ่งเก็บของเล่นที่ตกพื้น เด็กชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นยิ้มกว้าง ขอบคุณครับพี่พยาบาล มีนาแตะหัวเด็กเบาๆ หัวใจเธอเต้นแรง ภาพในหัวเหมือนย้อนกลับไปวันที่เธอกับมินเคยเก็บขยะ มือเล็กๆของเด็กตรงหน้า เหมือนมือของเธอในวันนั้นไม่มีผิด เธอยิ้มทั้งน้ำตา ไม่เป็นไรจ้า โตขึ้นอย่าลืมช่วยคนอื่นเหมือนกันนะ ตอนเย็นเธอกลับมาบ้านพร้อมของฝากเล็กๆ แม่กำลังรดน้ำต้นมะลิ มินวิ่งมารับด้วยใบหน้ายิ้มกว้าง พี่ แม่บอกว่าต้นมะลิออกดอกเต็มเลยวันนี้ มีนาเงยหน้ามอง ดอกมะลิบานขาวสะพรั่งทั่วต้น กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วราวกับลมพาเอาความทรงจำกลับมา เธอยิ้มพลางพูดเบาๆ พ่อเห็นไหมวันนี้พวกเราอยู่กันได้ดีแล้ว ลมเย็นพัดผ่านใบมะลิไหวเบาๆ หนึ่งดอกหล่นลงตรงหน้าเธอ กลีบมันตกลงบนเหรียญบาทที่เธอถือไว้ และในวินาทีนั้นเธอรู้สึกถึงเสียงกระซิบในหัวใจ เสียงนั้นแผ่วอ่อนโยน เหมือนเสียงของผู้ชายคนหนึ่งที่เธอคิดถึงมาทั้งชีวิต พ่อภูมิใจในลูกนะลูกของพ่อ มีนาหลับตา น้ำตาอุ่นไหลช้าๆ แต่ริมฝีปากยังคงยิ้ม ในอ้อมแขนของเธอมินหัวเราะเสียงใส ในสายลมมีเสียงใบไม้ไหวประสานกับกลิ่นมะลิ และในเหรียญบาทเก่าที่สะท้อนแสงอาทิตย์ยามเย็น เธอเห็นเงาของครอบครัวพ่อแม่ลูก ยืนอยู่ด้วยกันอีกครั้ง ไม่ใช่ในความเศร้า แต่ในความรักที่ไม่มีวันจางหาย ค่ำวันนั้น ท้องฟ้าเหนือบ้านเล็กๆ ริมคลองเปล่งประกายด้วยแสงดาวระยิบระยับ เสียงจิ้งหรีดร้องประสานกับเสียงน้ำไหลเบาๆจากคันนา แสงจากตะเกียงน้ำมันส่องสว่างอ่อนๆบนใบหน้าของสามแม่ลูก มินนั่งตักแม่มือเล็กๆจับดอกมะลิแน่นไว้ มีนานั่งข้างๆถือเหรียญบาทเก่าที่เคยเป็นของพ่อ เธอมองมันพลางยิ้ม แม่มีนาพูดเสียงเบา หนูว่าพ่อยังอยู่กับเรานะอยู่ในลมอยู่ในแสงอยู่ในใจของเรา แม่เงยหน้ามองท้องฟ้า สายตาเต็มไปด้วยความอบอุ่น ใช่ลูก พ่อไม่เคยจากเราไปไหนเลย ลมเย็นพัดผ่าน กลีบมะลิหล่นลงมาทีละดอก กลิ่นหอมจางๆลอยอบอวลอยู่ในอากาศ ทุกคนเงียบมองกลีบดอกไม้ปลิวไหวในแสงตะเกียง มีนายื่นเหรียญให้มิน เก็บไว้นะ มันคือสัญญาของพวกเรา มินมองพี่ยิ้มกว้าง สัญญาอะไรเหรอ สัญญาว่าเราจะไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะยากแค่ไหน แม่พยักหน้าน้ำตาเอ่อขอบตา ลูกของแม่ทั้งสองคนเก่งที่สุดในโลกเลย แสงตะเกียงสั่นไหวเล็กน้อยเมื่อสายลมพัดมาอีกครั้ง เสียงหัวเราะของมินกับมีนาดังกลบเสียงจิ้งหรีด ในอ้อมกอดของค่ำคืนนี้ ความเหน็บหนาวของอดีตค่อยๆจางไป แทนที่ด้วยไออุ่นของความรักและความหวังใหม่ เหรียญบาทเก่าวางอยู่ข้างดอกมะลิบนโต๊ะไม้ สะท้อนแสงดาวดวงหนึ่งบนฟ้า ราวกับจะบอกว่า เรื่องราวของครอบครัวนี้ ยังไม่จบ แต่เพิ่งเริ่มต้นอีกครั้ง ในชีวิตที่เต็มไปด้วยแสงแห่งความรักและการให้อภัย